ก็วันนี้คือแบบ fail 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 เหี้ยเลย <laughs> เพราะว่า ทั้งเดือนแม่งแดดร้อนมากๆแล้ววันนี้แม่งฝนดันตกวันที่เราจะออกมาถ่ายคลิปนะครับ
แต่หลวงพี่บอกว่าส่วนใหญ่อ่ะหวยเพื่อนบ้านอ่ะถูกบ่อย
เอาวะ อันนี้กี่ใบอ่ะ
ลมแรงนะคะลมแรงนะลอตเตอรี่
ยูถ่ายไว้เลยถ่าย
แรงเกิน
ทุกคนครับตอนนี้ก็คือฝนยังตกคือตอนนี้หนักกว่าฝนตกคืออะไร เมื่อกี้เพิ่งมาซื้อลอตเตอรี่ใช่ปะคือแผงหวยเนี่ยคว่ำหมดเลยเว้ยทุกคนต้องช่วยเขาจับร่มเมื่อกี้ตรงเนี้ยคือเรามีแผนทุกอย่างตอนนี้แผนแม่งเละเทะไม่เป็นท่าหมดแล้วเพราะว่าฝนตกตอนนี้เราต้องไปลุ้นต่อคือเราไปท่าเรือครับว่าเราจะนั่งเรือข้ามฟากไปที่เกาะสีชังได้ไหมเราต้องไปลุ้นกันอีกทีดินมันไหลลงมากั้นทางขึ้นไปครับเขาเลยไม่ให้เราขึ้นไปอันตรายมาก ก็วันนี้เสียดายมากจริงๆวันนี้อยากจะบินโดรนมุมสูงให้ดูแล้วมันสวยมากบรรยากาศแบบว่าบนเขาเลยอ่ะนี่คือเหตุการณ์จริงนะเว้ยทุกคน
แขวนแผงจัด
ดูดิชีวิต แม่งแล้วเรามาจำโรงแรมไปแล้วไงที่พักไปแล้วไง ดูดิไอ้ต้องลงไปลากมา <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ต้องเป็นผู้ประสบภัยเฉยเลยสัตว์ อันนี้คำว่าผู้ประสบภัยที่แท้จริงคืออย่างนี้นี่ทุกคน ไอ้เหี้ยดูดิอะไรก็ไม่รู้ดูดิ ถึงแล้วครับทุกคน โอ้ยิ่งเงียบๆอย่างนี้ยิ่งดูขลังมากเลยนะ คนนี้ก็ดูขลังอยู่แล้ว ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ชลบุรีนะครับอยู่ที่วัดเขาช่องลมนะครับก็วันนี้คือแบบ fail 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 เหี้ยเลย <laughs> เพราะว่า ทั้งเดือนแม่งแดดร้อนมากๆแล้ววันนี้แม่งฝนดันตกวันที่เราจะออกมาถ่ายคลิปนะครับก็คือวันนี้จะมา ไปเกาะอะไรละเกาะสีชังแล้วขอเปลี่ยนชื่อรายการนะไอรายการไอ ห้วยจ้าดิข้าทำไมนี่ไม่เอาเลยนะ เราจะขอเปลี่ยนเป็นชื่อรายการว่าศรัทธาเกินห้ามใจ เอาแล้วอย่างที่เขาให้หลวงตาหลวงพี่เจิมนี่คืออะไรครับพี่
เขาเรียกว่าเตรียมหน้าเสริมดวง
เสริมบารมีเสริมดวง ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือหัวใจของท้าวเวสสุวรรณนะครับต่อไปนะครับก็คือเราจะมาขอพรองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าท่านทองล้นนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องไปบูชาถาดสำหรับไหว้องค์ปู่ก่อนนะครับคนที่มานะครับก็สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับเขาก็จะมีแปะบอกไว้อยู่นะครับแล้วเราก็เขียนชื่อนามสกุลคำอธิษฐานนะครับขอพรในผ้าแดงได้เลยครับตอนนี้นะครับเราก็ สักการะคือท้าวเวสสุวรรณเรียบร้อยแล้วคือไหว้เรียบร้อยก็คือขอไปแล้วบนบานศาลกล่าวเรียบร้อยนะครับเขียนในผ้าแดงแล้วตอนนี้ก็คือวิธีนี้เลย จุดธูปขอ เบอร์ ใช้คำว่าเบอร์ๆก็เบอร์เดี๋ยวขอตรงๆไม่ต้องอ้อมตรงๆเลยคือฝั่งเนี้ย
ขอตรง
ฝั่งนี้ของผมอันนี้ของยุ้ยอันนี้ของอีกนะ เฮ้ย66มาวะ
บางคนเขาจะได้2ตัว
เอาจริงเหรอฮะ
มีคนนั้นที่เขาได้2ตัวแล้วเขาก็ถูก
อ๋อ ให้ตรงๆเลย
เออพี่ขอว่า
อ๋อผมเพิ่งเคยเห็นมันมี2ตัวผมนึกว่ามันโดนความชื้นตอนแรกก็ตกใจก็เลขหายไปไหน
เหมือนกันหนูเหมือนกันว่าเอ๊ะแต่หลวงพี่บอกว่าส่วนใหญ่อ่ะหวยเพื่อนบ้านอ่ะถูกบ่อย
อ๋อฮานอยอย่างเงี้ยนะ
พวกหวยลาวหาน้อยอะไรเงี้ย
ก็ทุกคนดูนะของผมก็คือเลข48นะท่านให้มาแค่นี้นะทุกคนอีกตัวก็คืออาจจะไปเติมกันเองก็ได้เดี๋ยวผมว่าผมจะซื้อ48นี่แหละตรงๆเลยของผมก็คือสรุปเลยผม48นะครับทุกคนของยูก็คือ493อีกตัวนึงไม่แน่ใจทุกคนลองไปตีเลขกันดูนะผมว่าน่าจะ3ส่วนตัวผมนะตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนชอบแล้วก็คือ ไปซื้อ เลขกันเลย ดูมีเลขอะไรที่เราต้องการหรือเปล่าทุกคนไปดูกันเอาวะ
ไข่เขาเอามาแจกแล้วล่ะ
อันนี้กี่ใบอ่ะ
ลมแรงนะคะลมแรงนะลอตเตอรี่
ยูถ่ายไม่ได้ถ่าย
แรงเกิน
แรง
ระวังนะคะระวังนะเพราะว่าที่นี่ลมไม่เหมือนที่อื่นนะคะหาอะไรดูล้างไว้ก่อนนะคะ นะช่องลมเหมือนชื่อเลยนะคะ
ทุกคนครับตอนนี้ก็คือฝนยังตกคือตอนนี้หนักกว่าฝนตกคืออะไร เมื่อกี้เพิ่งมาซื้อลอตเตอรี่ใช่ปะคือแผงหวยเนี่ยคว่ำหมดเลยเว้ยทุกคนต้องช่วยเขาจับร่มเมื่อกี้ตรงเนี้ยคุณเห็นหมอกปะ สวยมากทุกคนจะดิ หมอกสวยมาก โคตรสวยหมอก ไม่อยากเห็นหน้าตัวเองวะ ไปเจอมาแล้วเนี่ยมันก็ถาวแล้วนี่ แต่บอกเลยว่าหลวงพ่อนี่คือแบบเจิมสวยมากนะ
มือนิ่งมาก
เออนิ่งมากทุกคนคือแบบเหมือนเข้าสำนักเดียวกันหมดเลย แต่งวดนี้ก็ตามนี้นะทุกคนห่างหายกันไปนาน เฮ้ย แล้วไปซื้อมาเลข2ใบเหมือนกันนะ เอาเหมือนกันดีกว่า
เออหลอนแล้วหลอน
<laughs> มันกลับหัวไอ้เหี้ย <laughs> เหมือนกูหลอนโทษที อ่ะเลขนี้ให้ดูทีละเลข อันนี้ของเลขของผมก็คือ8448ก็คือผมกลับเข้าไว้ซื้อกลับด้วย นี่อันนี้คือเลขผม
ผม56กันเลยตอนกลับอ่ะ
56 ใช่เหรอ
อืม
เฮ้ยพูดถึงเลขอะไรเนี่ย <laughs> อยู่ในวัดได้
เลขหวย
<laughs> ตบปากเลยนะ <laughs> คือเรามีแผนทุกอย่างตอนนี้แผนแม่งเละเทะไม่เป็นท่าหมดแล้วเพราะว่าฝนตกตอนนี้เราต้องไปลุ้นต่อคือเราไปท่าเรือครับว่าเราจะนั่งเรือข้ามฟากไปที่เกาะสีชังได้ไหมเราต้องไปลุ้นกันอีกทีถ้าคลิปนี้คือมีต่อก็คือว่าเราได้ไปถ่ายต่อนะแต่ถ้าไม่มีแล้วคือจบที่วัดนี้ก็คือเราไม่ได้ข้ามไป เดี๋ยวไปดูกันผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวไปดูหน้างานเลยแบบเรียวๆเลยทุกคนเจอกันตอนตรงเนี้ยเดี๋ยวลองแพนไปก็ได้มันจะมีทางขึ้นไปครับทุกคน เนี่ยคือรถใหญ่ขึ้นไม่ได้แต่ว่าวันนี้ ข้างบนจะเป็นวิหารกระโบดใช่ปะ วันนี้ฝนมันตกหนักก็คือพายุเข้ามั้งแล้ว มันมีดินอ่ะเขาดินมันไหลลงมากั้นทางขึ้นลงไปครับเขาเลยไม่ให้เราขึ้นไปอันตรายมาก ก็วันนี้เสียดายมากจริงๆวันนี้อยากจะบินโดรนมุมสูงให้ดูด้วยว่ามันสวยมากบรรยากาศแบบว่าบนเขาเลยอะถ้ามีโอกาสนะแล้วผมถูกครั้งนี้ผมมาแก้บนที่นี่นะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเป็นยังไงหรือว่าใครอยากจะมาดูเองก็ได้นะครับ search มาตาม Google Map คือตรงเป๊ะเลย จะขึ้นมาเขาหน่อยอะ แต่บรรยากาศดีมากๆดีเลยพูดเลยถ้าฝนไม่ตกนะจะดีกว่านี้เยอะ
อ๋อหลบได้นะเนี่ย แต่ว่ามันจะลำบากวะ
นี่คือเหตุการณ์จริงนะเว้ยทุกคน
คอนแผนจัด
ดูดิ
ไม่ต้องสร้างเอง
ชีวิต แม่งแล้วเรามาจำโรงแรมไปแล้วไงที่พักไปแล้วไงดูดิไอ้ต้องลงไปลากมา <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ต้องเป็นผู้ประสบภัยเฉยเลยสัตว์ อันนี้คำว่าผู้ประสบภัยที่แท้จริงคืออย่างนี้นี่ทุกคน ไอ้เหี้ยดูดิอะไรก็ไม่รู้ดูดิ
แล้วแข็งด้วยนะพวกเนี้ย
เนี่ยแล้วแม่งต้นใหญ่นะเว้ยที่เห็นน่ะไม่ใช่ไม่ใหญ่นะเว้ย เอาแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็เรือกำลังจะออกแล้วไปเจอทีตอนถึงเกาะสีชังครับ โอเคตอนนี้เราก็ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราแวะศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ก่อนนะครับเราเขาต้องไหว้จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะเขาบอกที่เขาศักดิ์สิทธิ์ครับเพราะว่าคนขอหวยก็ต้องแบบว่าถูกหลายคนละที่นี่ กี้ยุ้ยอ่านไหนคำนั้นว่าไงนะ อ่านให้ทุกคนดู ก็จะไม่เห็นอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ยุ้ยอ่านว่าเหยียบโต๊ะขึ้นคล้องสอยมุกได้เลย <laughs> ไม่สอยมุกเจ้าแม่กวนอิมทำไมเราจะมาคล้องมุก สร้อยมุกยุ้ย วันนี้เงียบมากตอนนี้มาเดินประมาณ5 โมงเย็นแล้ว ไม่รู้เขาปิดยังนะทุกคน แต่ตอนมาตอนคนคึกคืนอ่ะคือมันคึกคืนมากเลยนะคือคนขายธูปขายเทียนไม่มีอยู่เลย
จะไหว้ได้เหรอ
เรายกมือไหว้เอาละครับทุกคน ถือว่าเราศรัทธาพอละ สำหรับใครที่ไม่เคยมานะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูคือตอนนี้มันมีน้ำหยดมาด้วยเพราะว่าด้วยที่แบบว่าวันนี้ฝนมันตกทั้งวันทุกคน
คือเขาอยู่ในเขาจริงๆนะเนี่ย
ใช่ นี่มันคือหินจริงๆนะเนี่ยหินจริงๆหมดเลยนะเนี่ย
อ๋อนี่เขาทำกันหัวกระแทกด้วย
นี่ไง
นี่เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อเขาใหญ่ ระวังลื่นนะ คือวันนี้ครับฝนตกทั้งวันมันเลยแฉะ ถึงแล้วครับทุกคน โหยิ่งเงียบๆอย่างนี้ยิ่งดูขลังมากเลยนะ
สวย
ปกติก็ดูขลังอยู่แล้ว
แล้วมีเสียงน้ำด้วย
เราก็คงทำได้แค่ยกมือไหว้ครับทุกคนเพราะว่าไม่มีคนขายธูปเทียนให้เราเลยแต่วันนี้ก่อนเราจะลงไปครับเดี๋ยวเราจะขอเลขเด็ดงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ให้ทุกคนก่อนขอเจ้าพ่อเลยแล้วกันตรงๆสีแดงนำโชคสิวะ สีแดงขลังสุดแล้ว นี่เขามีหลายสีนะทุกคนใครอยากถูกโฉลกกับสีไหนก็หยิบสีนั้นได้นะเตรียมสีเพื่อขอหวยโดยตรงเลยทุกคน
ใช่ ผมชอบสีนี้
โอ้โหเปียกน้ำด้วย 9
ข้างล่างมันก็ได้เก้าเหมือนกัน ว่าเลขนี้มีเก้าแล้ว
9แล้ว ขออีกสัก2ตัวนะครับเจ้าพ่อผมขอ3ตัวตรงเลยเมื่อกี้9แล้ว อุ้ย
ได้สองตัวเลย
อุ้ยเกินแล้วเนี่ย1เหรอ91 9แล้วเหรอ91แล้วเหรอเมื่อที่เราถูกก็90ป่ะ
ในรอบนี้ก็91นะ
91กับ24 24 42แล้วแต่คนกลับนะอันนี้1คืออันแรก9ใช่ป่ะ คือมันได้อีก feel นะคนมันดูขลังขึ้นเยอะเลยพอไม่มีคนใช่ป่ะเนี่ย มันดูเงียบสงบแล้วฟังเสียงน้ำ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เราตัดแยกนะครับก็คือจะตัดแยกเป็น part หนึ่งแล้วก็อีกรายการหนึ่งจะเป็นรายการเที่ยวโง่ๆนะครับก็คือจะพาไปเที่ยวที่เกาะสีชังแต่เราจะตัดแยกกันเท่านี้ครับก็ใครมองเป็นเลขอะไรก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับเพราะจริงๆวันนี้ผมก็อยากซื้อลอตเตอรี่ที่นี่แหละแต่ว่า ดูดิมันโล่งไม่มีใครขายแล้วตอนนี้เรามาเหมือน 5 โมงเย็นแล้วครับ แต่วัดที่แรกที่เราไปอ่ะคือเขายังมีขายอยู่ เราซื้อเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเลขชุดหลังที่เราได้มาจากวัดเจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ยเรายังไม่ได้ซื้อ
ที่ตรงนี้เขามีลงเจนะ
เดี๋ยวใครตีเป็นเลขอะไรก็ลองซื้อแล้วถูกไม่ถูกก็พิมพ์มาคอมเมนต์พูดคุยกันบอกกันได้นะครับก็ สำหรับใครที่มีที่ วัดที่ขลังๆเรื่องเลขพิมพ์มาบอกกันได้นะเราจะพาทุกคนไปรีวิวกันนะครับ แล้วก็เราไปขอกันแบบว่าเห็นชัดๆเลยว่าเลขอะไรเป็นยังไงนะฮะโอเค ไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย
มีคนก็มาขายกันมีวันที่หนึ่งอยู่
อันนี้ฝากแม็กทิ้งหน่อย
อ๋อจริงเหรอครับบนเกาะเหรอครับ
ครับ
โอ้
เราซื้อ
ชื่ออะไรนะ
บ้านใหม่เลย
ปลูกบ้านใหม่เลยครับ
ถูกอะไรนะ
โหวันที่1ดิ
ที่ไหน
ที่เนี่ยเกาะเนี่ย
ร้านนี้เหรอครับ
ขายพวกไอ้
อ๋อขายลูกชิ้นอยู่
ไปเลยให้คน
ให้คนเช่าเลยเอาเซ็งหมดเลย <laughs> ไม่อยู่แล้ว อันนี้เลขที่เราซื้อเพิ่มวันนี้นะครับที่เราไปเตรียมซีหลวงพ่อเลยนะ
หลวงพ่อเขาใหญ่
หลวงพ่อเขาใหญ่นี่เลขเราซื้อเพิ่มนี่เลขนี้นะ91แล้วก็24
24นี่ของตูน
แล้วก็42แล้วก็09 09ที่ผมซื้อตามอีกเพราะอีกว่ารู้สึกว่าเลข9มันออกบ่อย
รอบนี้ก็มาเลข9เยอะ
เลข9เยอะเก้าที่แล้วก็เยอะนะแล้วออก90เลยนะครั้งที่แล้วเราถูก2ใบอ่ะ
ครั้งนี้09สลับกันอาจจะได้ก็ได้
เดี๋ยวก็รู้ไม่รวยก็ไปเลย
วางรถ